บอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่สายชอบรถยนต์นะฮะ โดยเฉพาะพวกรถแข่งยิ่งกับหนังเนี่ยยิ่งแทบจะไม่ดูเลยนะ อย่างพวกเรื่อง Fast อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำมาขายผมเลย แต่กับเรื่อง Gran Turismo เนี่ยคงต้องมีวงเล็บให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ หลายๆ คนตอนได้ยินโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ก็คงจะคิดเหมือนผมนะว่าเฮ้ยเกมรถแข่งมันจะไปสร้างหนังได้ไงวะ แต่พอผมได้มาอ่านเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมก็เพิ่งจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้มันสร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง และผมกล้าพูดเลยนะครับว่า Gran Turismo เนี่ยเป็นภาพยนตร์ based on true story ที่ฉีกขนบเดิมๆเนี่ยทิ้งออกไปหมดเลย โดยส่วนใหญ่นะเราจะคุ้นชินกับภาพยนตร์ based on true story ที่มีช่องดราม่านำช่องดราม่าเป็นตัวหลักของเรื่อง และอาจจะมีเป็นแอคชั่นตามเป็น romance ตามอะไรก็ว่าไป comedy จะมีน้อย แต่กับหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีช่องนำเป็นช่องแอคชั่น adventure แล้วก็จะตามด้วยดราม่าพอกอมแกม แล้วก็จะมี comedy ติดไปปลายนิดๆด้วย เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับยานมาเดโบโรนะครับเด็กหนุ่มผู้คลั่งไคล้เกมแข่งรถที่เติบโตมาในครอบครัวนักฟุตบอลซึ่งไม่ชอบให้ลูกชายติดเกม แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มีการประกาศแข่งขันเกม Gran Turismo ขึ้นเหล่าผู้ชนะก็จะได้สิทธิ์ในการฝึกฝนขับรถแข่งจริง ๆ และต้องไต่เต้าตัวเองเพื่อขึ้นไปเป็นนักแข่งรถระดับมืออาชีพ และยานก็สามารถผ่านเข้ารอบไปแข่งขันจริงได้ การผจญภัยของยานก็เริ่มต้นขึ้น ตรงนี้ก็คงจะไม่ได้ spoil มากใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดไอยานมันไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ยหนังมันก็จบลงตั้งแต่ประมาณ 20 นาทีแรกของเรื่องใช่ไหม ฟังดูเรื่องย่อเนี่ยมันเหมือนจะเปิดประเด็นไปทางดราม่าระหว่างพ่อลูกพ่อไม่เข้าใจในตัวลูกทำไมอยากให้ลูกเป็นนักฟุตบอลทำไมลูกไปมัวแต่ติดเกมเล่นเกม ซึ่งก็ถูกครับเพราะว่าหนังมันก็จะมีประเด็นดราม่าในส่วนนี้อยู่เหมือนกันระหว่างพ่อลูกเนี่ยแต่มันก็เป็นประเด็นพอกล้อมแกล้มหนังไม่ได้นำเสนอออกไปทางน้ำเน่าเรียกน้ำตาอะไรมากมายขนาดนั้น ความดีงามอีกอย่างของหนังเรื่องนี้ที่ฉีกขนบของหนัง based on true story เนี่ยก็คือปกติหนังพวกนี้เขาค่อนข้างจะปูเรื่องเยอะปูเรื่องนานปูเรื่องยาว แต่กับหนังเรื่องนี้เขาดำเนินเรื่องได้รวดเร็วมาก เร็วแต่ดูรู้เรื่องนะเขาพยายามจะทำให้ทุกอย่างกระชับหมด ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าไอยานมันมีปัญหากับครอบครัวยังไง ใครเป็นคนเชิญให้ไอยานมาแข่งขันรถ แข่งขันขับรถ แล้วก็แนะนำการแนะนำตัวละครต่างๆ เขาทำทุกอย่างได้กระชับรวดเร็วและเข้าใจง่าย ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องปมปัญหา conflict ต่างๆ รวมถึงการแนะนำตัวละครใช้เวลาประมาณไม่เกิน 20 นาที ในด้านความสนุกของหนังเนี่ยผมขอแบ่งเป็น 2 part ข้อแรกเลยคือ part ตอนแข่งรถ และข้อ 2 เลยคือช่วงเวลาที่ยานออกผจญภัยไปเจอกับผู้คนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ผมขอพูดถึงใน part ส่วนแข่งรถก่อนแล้วกันนะฮะ คือทั้งแข่งรถในเกมและทั้งแข่งรถในสนามจริงนะ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้เห็นไอยานเนี่ยเล่นเกม GT เราจะเห็นความคิดของไอยานมันจะเป็นแบบมีกราฟิกรอบๆตัวของไอยานขึ้นมา ซึ่งผมดูแล้วมันเท่เขาทำออกมาแล้วมันดูเท่ในความคิดของผมนะ รวมถึงฉากแข่งรถจริงของไอยานผมว่ามันเป็นฉากปราบเซียนเหมือนกัน เพราะว่าฉากแข่งรถเนี่ยเรารู้ๆกันอยู่ว่ามันจะเป็นฉากที่รวดเร็ว มันไม่ได้เป็นฉากแข่งรถแบบ Fast นะครับที่แบบแข่งแล้วต้องทำลายรถกันหรืออะไรอย่างนี้ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นฉากที่เขาต้องทำมาและต้องให้เรารู้ว่าไอยานตอนเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่อยู่อันดับไหน หนังเขาทำออกมาเนี่ยทั้งเรื่องของการถ่ายทำการตัดต่อเนี่ยมันดูง่ายมันดูเข้าใจง่าย และที่สำคัญผมชอบที่เขามีกิมมิคเล็กๆ คือเขาจะมีไอคอนเล็กๆ บนรถแข่งของไอยานคือไอคอนจากเกม Gran Turismo แหละ ผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นการเติมเต็ม fulfill ให้กับสายเกมเมอร์รู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันไอคอนจากเกม Gran Turismo นี่หว่า ผมขอสอดแทรกนิดนึงนะครับผมกับหนังเรื่องนี้ผมค่อนข้างจะรู้สึกผม nostalgia หวนคืนความหลังพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของเกม เพราะว่าผมก็เป็นเกมเมอร์ตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันเป็นเด็กที่เติบโตมากับการเล่นเกม คือในหนังเนี่ยมันจะมีภาพบรรยากาศต่างๆ ในเกมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในห้องนอนของไอยาน บรรยากาศการเล่นเกมของไอยาน ซึ่งผมดูแล้วมันเหมือนกับเราเห็นพวกกล่องเกม เห็นการเล่นเกมของมันมันเกิดมันรู้สึก fulfill หัวใจของผม ผมคงจะไม่พูดถึงเรื่องแข่งรถมากนะครับ เพราะบอกตรงว่าตรงเนี้ยเอาจริงๆถึงมันจะสนุกก็จริงอะแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงไปมากกว่าความมันที่เราได้อิ่มเอมจากการดูหนังแอคชั่นดีๆสักเรื่อง ผมจะขอพูดถึงข้อ 2 เลยนะกันนะครับ ก็คือช่วงเวลาที่ยานมันได้ออกผจญภัยไปเจอผู้คน ตรงเนี้ยผมคงจะต้อง spoil เยอะหน่อย ไม่งั้นมันจะพูดความรู้สึกได้ยากนะ หนังเนี่ยเขาจะให้เราเกาะติดกับไอยานเนี่ยประมาณ 90% ของหนัง เริ่มจากอยู่บ้านเล่นเกมมีปัญหากับพ่อแม่ไม่เข้าใจลูกจนถูกทาบทามให้ไปเข้าร่วมการแข่งเกม Gran Turismo เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักเล่นเกมที่เก่งที่สุด เพื่อเอาไปฝึกฝนเป็นนักแข่งอาชีพตัวจริง หลังจากที่ยานมันได้เป็นนักแข่งอาชีพตัวจริงเนี่ยก็ต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทั้งเรื่องคนเรื่องเกี่ยวกับ ใช้คำว่าเหตุการณ์ต่างๆที่คาดไม่ถึงแล้วกัน เจอคนดูถูกเหยียดหยามไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนเพื่อนในแคมป์ที่ต้องร่วมฝึกซ้อมด้วยกันก็ไม่ชอบ รวมถึงคนรอบตัวและสื่อต่างๆ ที่ดูถูกไอยานว่าโอ๊ยมึงเป็นแค่เด็กติดเกมจะมาเป็นนักแข่งรถมืออาชีพตัวจริงได้ไง บางคนก็เป็นตัวร้ายแบบร้ายไปเลย บางคนก็เป็นตัวที่สุดท้ายยานก็เอาชนะใจได้แล้วก็กลับใจมาอยู่ฝ่ายไอยาน ซึ่งตัวนี้หนังไม่ได้นำเสนอออกมาแบบดราม่ารสจัดอะไรขนาดนั้น มันก็จะเป็น conflict ทั่วๆไปปมปัญหาปลายทางมันทำให้หนังสนุกขึ้นเฉยๆซึ่งหนังทุกเรื่องมันหลีกหนีไม่ได้ที่จะต้องมี conflict พวกนี้ แต่กับหนังเรื่องนี้ในปมปัญหาหลาย ๆ ครั้งเขามีวิธีแก้ที่ค่อนข้างจะไม่ซับซ้อน ไม่ใช่ว่าจบง่าย ๆ แบบจู่ๆมึงก็จบเลยใช้ชีวิตง่ายอะไรอย่างนั้น แต่ผมใช้คำว่าไม่ซับซ้อนในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยหนังก็ฉีกไปทาง comedy ไปเลยนะ อยากจะมีซีนหนึ่งที่ตอนไอยามันต้องแข่งครั้งสุดท้ายในสนามเลอมัง ซึ่งเหมือนกับเป็นเวทีระดับสุดยอดของนักแข่งระดับโลกพวกนี้ แล้วขณะแข่งเนี่ยจู่ๆไอยามันก็เกิดภาพหลอนขึ้นมานึกถึงความหลังว่ามันเคยเจออุบัติเหตุครั้งใหญ่ โค้ชของอายานเนี่ยแม่งก็เปิดเพลงโปรดให้อายานฟังเปิดแบบโกส้นตีนอายานนะ <laughs> อายานมันก็โมโหแล้วมันก็เหมือนกับกลายเป็นการปลุกเร้าอารมณ์อายานให้อายานมีจิตวิญญาณนักสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในการแข่งส่วนตัวผมปรบมือให้ฉากนี้มากนะผมรู้สึกว่ามึงก็เล่นอย่างนี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมาดึงดราม่าดึงอะไรให้แบบโอ้โหแบบปลุกเร้าอารมณ์ดราม่าอย่างนี้แบบดูมันจะดูน้ำเน่าผมพูดถึงไอโค้ชไปแล้วเนาะก็ขอแนะนำไอโค้ชหน่อยโค้ชคนนี้เขาจะนำแสดงโดยดาวิดฮาร์เบอร์นะฮะรับบทเป็นแจ็คเป็นโค้ชของไอยามซึ่งตรงนี้ผมพูดก่อนว่าผมค่อนข้างจะชอบความสัมพันธ์ของคู่นี้มากระหว่างโค้ชกับไอยานเนี่ยคืออย่างที่บอกนะว่ายานเนี่ยตอนแรกอ่ะมันไม่ได้รับความยอมรับจากใครแม้กระทั่งโค้ชของมันเองแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาชนะใจโค้ชของมันได้มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ง่ายๆแหละไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากเป็นไปตามสูตรสำเร็จของหนังแต่เราจะได้เห็นความผูกพันของสองคนนี้ขึ้นทีละนิดทีนิดอย่างที่ตอนอายานประสบอุบัติเหตุเนี่ยเราจะเห็นว่าโค้ชคนนี้แจ็คเนี่ยน้ำตาซึมแล้วก็เป็นคนปลุกเร้าอารมณ์ให้อายาเนี่ยสามารถมีกำลังใจมีความกล้าในการที่จะกล้ากลับมาแข่งรถใหม่อีกครั้งหนึ่งมีความสำคัญของตัวละครอีกหลายๆตัวต่ออายานะที่น่าสนใจผมขอยกตัวอย่างแมตตี้แล้วกันแมตตี้คือคนที่ผ่านการคัดเลือกแข่งเกม GRAN TURISMO และได้เข้าไปแคมป์ฝึกซ้อมเป็นนักแข่งจริงร่วมกับอายานในทีแรกเนี่ยแมตตี้เนี่ยจะถูกเปิดตัวออกมาเป็นไปในทางตัวร้ายร้ายแบบดูจ๋าๆคอยดูถูกอายาคอยกลั่นแกล้งสารพัดวิธีการแต่พออายานชนะมันได้เนี่ยเราจะเห็นว่าแมตตี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มีความเป็นลูกผู้ชายมากพอมันสามารถที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ได้จนสุดท้ายเนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยในการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมันที่เลอมังเนี่ยแมตตี้ก็กลับมาช่วยอายานอีกครั้งหนึ่งซึ่งในส่วนของแมตตี้เนี่ยแหละที่ผมมองว่ามันเป็นการยกระดับตัวร้ายตัวจริงของเรื่องขึ้นไปอีกขั้นนั่นก็คือนิโคลัส นิโคลัสเป็นนักแข่งประเภทที่พ่อกูรวยอ่ะกูทำตัวหัวควยยังไงก็ได้ซึ่งนิโคลัสเนี่ยเดิมทีมันก็จะเป็นตัวละครที่มีปมปัญหากับไอ้แจ็คคือโค้ชของอายานั่นแหละตอนแรกเนี่ยไอ้แจ็คเนี่ยมันเป็นหัวหน้าช่างเครื่องให้กับนิโคลัสแต่สุดท้ายไอ้แจ็คมันก็ทนอีโก้ของนิโคลัสไม่ไหวมันก็เลยลาออกมาแล้วก็ไปอยู่กับฝั่งอายานนิโคลัสเป็นตัวละครที่มีความเหมือนกับแมตตี้แต่จะทวีคูณขึ้นไปอีกอย่างแมตตี้เนี่ยเขาแค่จะเป็นคนที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเอาชนะให้ได้แต่เขาก็จะมี limit ในแบบของเขานั่นคือพอทุกอย่างจบปุ๊บเขาสามารถที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ได้แต่กับนิโคลัสไม่ใช่นิโคลัสจะเป็นพวก sociopath sociopath คืออะไรจะเป็นพวกที่ต่อต้านสังคมเห็นแก่ตัวคอยกดคนอื่นให้จมดินคนพวกนี้จะยอมจบเรื่องก็ต่อเมื่อใครคนใดคนหนึ่งตายกันไปข้างและผมบอกได้เลยนะว่าคนพวกนี้มีอยู่ในชีวิตจริงนะมึงถ้าเกิดเป็นสังคมการเรียนสังคมแถวบ้านอะไรไม่เท่าไหร่หรอกเราสามารถที่จะแยกตัวออกจากกันได้แต่ถ้ามึงเจอคนแบบนี้ในสังคมการทำงานกูบอกเลยว่ามึงเครียดมากกลับมาเข้าเรื่องกันต่อคือผมไม่รู้นะครับว่านิโคลัสกาป้าตัวละครตัวนี้มีตัวตนอยู่จริงไหมหรือได้ต้นแบบมาจากใคร แต่การมีอยู่ของตัวละครตัวเนี้ยมันทำให้หนังเข้มข้นขึ้น จริง ๆ มันก็มีอยู่นะพวกหนังสไตล์แข่งขันแข่งอะไรอย่างเงี้ยแทบจะทุกเรื่องแหละมันก็จะต้องมีตัวละครฝ่ายดีฝ่ายร้ายไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร แต่สิ่งที่ทำให้ผมมองว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีสำหรับตัวละครเหล่านี้คือการสร้าง character ของพวกเขาทั้งฝ่ายดีและก็ฝ่ายร้าย ผมมองว่าการแสดงของพวกเขาแทบทุกคนเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วก็ดูน่าจดจำอีกตัวละครหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบเขามากเลยก็คือพ่อของอายานที่รับบทโดยไจมอนฮอนซูพี่แกแม่งโผล่มาแทบจะทุกเรื่องเลยมั้งอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าพ่อของอายานเนี่ยเขาจะมีปมดราม่ากับอายานเรื่องที่ว่าอายานเนี่ยมันเป็นเด็กติดเกมแต่บทในหนังเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาแบบดู over acting มากเกินไป มันก็เป็นปมทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างในครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่ทุกบ้านน่าจะต้องมี เราจะเห็นได้ว่าใจม่อนเนี่ยไม่ได้มีบทพูดอะไรแบบเป็นวรรคเป็นเวรให้ดูแบบ ดูน้ำเน่าดูดราม่าอะไรมากมาย ส่วนใหญ่เขาจะเน้นให้ใจม่อนเนี่ยแสดงออกไปทางพูดน้อยๆแล้วแสดงออกไปทางแววตาสีหน้าภาษากายของเขา ซึ่งใจม่อนฮอนซูนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าแกแสดงเก่งขนาดไหน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่พูดเลยนะครับ มันก็จะมีซีนท้ายๆเรื่องเนี่ยที่ใจม่อนจะพูดเยอะๆหน่อยพูดกับอายา ซึ่งผมชอบมากนะที่บอกว่าพ่อขอโทษนะ พ่อเอาแต่โทษเกมทั้งที่พ่อเองก็ไม่รู้ว่า PlayStation คืออะไร เฮีย กูรู้เลยว่าแม่งอะหนังเขากำลังจะแซะไอคนที่ชอบด่าว่าด่าเกมโทษเกม แต่จริงๆมันก็มีจุดที่ผมยังติดบ้างอย่างตอนที่ใจม่อนลงโทษยานโดยการที่พายานไปทำงานซ่อมรางรถไฟอ่ะแล้วก็บอกว่าถ้ามึงยังเล่นเกมอยู่อย่างเนี้ยชีวิตมึงก็จบตรงกับงานเหี้ยๆแบบเนี้ยซึ่งผมดูแล้วผมว่ามันดูแอบอีเดียดไปนิดนึงแบบโอ้แค่ติดเกมแค่แบบว่าอะไรอะไรก็ตามแต่ต้องพาลูกเนี่ยไปทำงานซ่อมรางรถไฟกับมันอะไรซึ่งเอ๊ะหรือว่าสังคมต่างประเทศเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นอย่างสังคมไทยใช่ไหมฮะลูกทำผิดลูกทำอะไรไม่ดีขนาดนี้อาจจะตีหรือว่าอาจจะไล่ไปทำงานพิเศษไล่ไปเรียนหนังสืออะไรก็ว่ากันไปซึ่ง ตรงนี้ผมอาจจะไม่อินไปเอง อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวละครของออร์แลนโดบลูมนะฮะพี่แกก็แก่ไปเยอะเลยก็คือตัวละครแดนนี่มัวถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะแดนนี่มัวเนี่ยจะเป็นคนคิดค้นโครงการจัดแข่งรถ GRAN TURISMO ขึ้น ซึ่งผมมองว่าแดนนี่มัวเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์ที่สุดเราจะเห็นว่าแดนนี่มัวเนี่ยจะเป็นตัวละครอยู่ฝ่ายดีอยู่ฝ่ายของอายามแต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยแดนนี่มัวก็จะเป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวมีความนึกถึงแต่เรื่องของธุรกิจเรื่องของประโยชน์ถามว่าเขามีความเป็นห่วงยานบ้างไหมจากเหตุการณ์ที่ยานเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่อะไรก็ตามแต่เราก็จะเห็นว่าเขาก็เป็นห่วงยานแต่เขาก็จะแบ่งครึ่งครึ่งซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์เว้ย ครึ่งหนึ่งก็เป็นห่วงในฐานะเพื่อนกันเพื่อนร่วมโลกอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นห่วงในเรื่องของธุรกิจตัวเองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องเป็นข่าวอื้อฉาวข่าวดังอะไรก็ว่าไปเสียหายต่อกำไรเสียหายต่อรายได้เสียหายต่อชื่อเสียงซึ่งการที่เขามีตัวละครแบบนี้อยู่ในภาพยนตร์ผมค่อนข้างที่จะ ชอบนะตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์จริงๆ มีความอยู่กึ่งกลางระหว่างความดีความชั่วเป็นหยินหยาง มันทำให้ภาพยนตร์รู้สึกว่าสมจริงมากขึ้น ผมขอกลับมาพูดถึงเรื่องของชองกันต่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะเจาะไปที่ช่องแอคชั่นแอคชั่น adventure มีดราม่าไปปลายแต่ ต้องพูดตรงๆว่ามันไม่ใช่ว่าจะไม่มีดราม่าเลยมีและในฉากที่มีดราม่าพอบทที่เขาจะต้องดราม่าจริงๆ เขาฮุกหนักมากเลย เขาทำออกมาได้เข้มข้นพอสมควรอย่างซีนที่เกิดอุบัติเหตุ ซีนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะได้เห็นถึงความรู้สึกของยานเลยว่ายานรู้สึกยังไงที่การเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นของเขาอะทำให้เกิดการสูญเสียใครบางคนไป เราจะรู้เลยว่าเขาแหยงและเขากลัวเขามีความรู้สึกหวาดกลัวในใจ ไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้ ไม่สามารถที่จะกลับไปแข่งรถต่อได้ ตรงเนี้ยมันทำให้เราได้อินไปกับเขาอาจจะด้วยส่วนหนึ่งคือหนังเขาปูปมดราม่ามาในช่วงเวลาที่เราผูกพันกับตัวละครแล้วพอเขาเล่นดราม่าหนักๆเนี้ยมันจะทำให้เราก่อเกิดความรู้สึกเป็นห่วงตัวละครตัวนี้ และเอาใจช่วยตัวละครตัวนี้ คุณลองสังเกตเดี๋ยวว่าหนังเนี่ยเขาจะใส่ปมดราม่าเข้าไปเข้าไปเข้าไปอ่ะในช่วงประมาณช่วงท้ายๆของหนังทั้งหมดเลย แล้วมันเป็นปมดราม่าที่พอมันมารวมกันอ่ะมันกระแทกใจเรา แต่หนังก็ไม่ได้ให้ airtime กับปมดราม่าพวกนี้นานมากนะครับ เขาก็จะมีเกาะดราม่าช่วงหนึ่งช่วงสั้นๆ แล้วสุดท้ายเขาก็จะกลับมาในช่องแอคชั่น adventure ต่อ ก็ถ้าเกิดสมมติตีหนังเรื่องนี้เป็นตัวเลข1ถึง10หนังเรื่องนี้จะเป็นช่วง phase ดราม่าเนี่ยประมาณสักช่วงนับ 7 ถึงนับ 8 แล้วพอนับ 9 ถึงนับ 10 หนังเรื่องนี้ก็จะกลับมาเป็นช่องแอคชั่น adventure แต่ตรงนี้ผมมองว่าในบางจุดนะเขาฉีกขนบของหนัง Based on True Story มากไปนิดนึงเขาก็จะไปเน้นแอคชั่น adventure จ๋าๆเลยประมาณ 80%ของเรื่อง ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าในบางซีนอ่ะเขาควรที่จะมีการเล่นดราม่าเพิ่มขึ้นมาหน่อยอย่างซีนที่ไอยานเนี่ยมันโดนคนรอบตัวเนี่ยดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นแค่ไอเด็กติดเกมจะมาแข่งรถได้ยังไง ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเล่นเล่นกับอารมณ์คนดูได้มากกว่านี้ ให้เรารู้สึกว่าไอยานมันเครียดมันกดดัน แต่ผมดูแล้วเขาปล่อยผ่านมันง่ายไปนิดนึง ซึ่งตรงนี้ผมขอหักคะแนนนิดหน่อยกันละกัน โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 9.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ถ้าถามผมนะกับหนังเรื่องนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบรถแข่งอ่ะจะดูสนุกไหมดูรู้เรื่องไหมผมบอกเลยว่ามึงไปดูครับ สนุกมากบอกงี้เลยดีกว่า เป็นหนังที่ based on true story ที่ฉีกขนบเดิมๆของมันไปและมันทำให้ผมรู้ว่า based on true story ไม่จำเป็นต้องยึดเกาะกับช่องดราม่าดูได้เพลินๆดูได้หลายๆ แต่ผมก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่าผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเขาอิงจาก based on true story เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าอิงมากี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้หรอก แต่หนังเรื่องนี้มันซื้อผมได้ มันทำให้ผมมีความสุขกับการดูกันแล้วกัน แล้วถ้าหากว่าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในบ่นหนังเรื่องถัดไป ผมว่าจะไปดูเรื่องนี้อยู่ Poor Things อยากดูมากเลยนะเขาบอกว่าหนังดีมาก ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ